สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับส่วนคลิปนี้มาไกด์การเล่นวันที่ สาม ของเกม Ragnarok Origin กันนะครับ โดยข้อมูลในคลิปนี้ผมว่าอิงจากเซิร์ฟเวอร์เฟียหนึ่งของไต้หวันนะครับ ตอนเปิดจริงในเซิร์ฟเวอร์ SEA เนี่ยอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ไม่ตรงกันนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาขอฝากร้าน Pay to Win TOPUP ไว้ด้วยนะครับ บริการเติมเงินรวดเร็วทันใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation หรือว่าเกม Ragnarok Origin ที่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับ ใครที่สนใจจะเติมเกมเนี่ยก็ฝากร้าน Pay to Win TOPUP ไว้ด้วยนะครับ ลิงก์เติมเกมผ่านแอป Line แล้วก็ Facebook เนี่ยอยู่ที่ด้านล่างแล้วนะครับ และสำหรับใครที่กำลังตามหา Database เกี่ยวกับเกม Ragnarok Origin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล monster ข้อมูลการ์ด รวมถึงข้อมูลอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ทางช่องก็ได้ทำ Google Sheet เก็บไว้ให้ดูแล้วนะครับสำหรับสมาชิกโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกมาได้นะครับ ราคาเพียง ยี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ โดยในวันที่ สาม นะครับเลเวลโลจะอัพขึ้นมาเป็นเลเวล สี่สิบ นะครับ แล้วก็วันถัดไปเนี่ยเลเวลโลจะเพิ่มขึ้นเป็นเลเวล สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเมื่อในวันนี้เลเวลโลขึ้นมาเป็น สี่สิบ นะครับ ก็ทำให้เลเวลตันอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับ ซึ่งถ้าได้ดูเลเวลของคนในกิลด์วันนี้จะมีเลเวลส่วนใหญ่อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด นะครับ โดยถ้าเกิดเป็นไปได้ครับ อย่างแรกที่เราควรทำก็คือให้ไปหาคนในกิลด์เนี่ยลูบหัวให้เราก่อนจำนวน สาม ครั้งนะครับ เพราะว่าเราจะได้ อี พี เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนตื่นเช้ามาเล่นตั้งแต่หัววันเนี่ยอาจจะหาคนในกิลด์ลูบหัวได้ยากหน่อยเพราะว่ามันเช้าเกินนะครับ คนในกิลด์อาจจะยังไม่ได้เก็บเลเวลกันนะครับ หรือถ้าเกิดตัวหลักเราเป็นศิษย์เนี่ยก็ให้อาจารย์ที่เลเวลมากกว่าเราเนี่ยมาลูบหัวให้กับเราก่อนนะครับ สาเหตุที่ควรลูบหัวก่อนก็เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเวลก่อนแล้วเลเวลห่างกันน้อยเนี่ย อี พี ที่ได้มันจะน้อยลงนะครับ หรือว่าอาจจะหาคนในกิลด์ลูบหัวได้ยากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหาคนลูบหัวไม่ได้สักทีครับก็เล่นไปได้เลยนะครับ เพราะว่าคนที่เวลไวแล้วก็ได้การลูบหัวเนี่ยเขาจะมีเลเวลตัวละครที่สูงกว่าเลเวลโลกมากนะครับทำให้โดนหัก อี พี จากการทำ quest หรือว่าฟาร์ม monster นะครับ ดังนั้นไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้การลูบหัวในวันนี้นะครับ และในวันที่สามนะครับเมื่อตัวละครของเราเนี่ยเลเวล สี่สิบสอง ขึ้นไปแล้วก็มีเลเวลโลกอยู่ที่เลเวล สี่สิบ นะครับเราจะสามารถลงดันต้นไม้ได้นะครับซึ่งสามารถมาลงได้ที่ด้านซ้ายของเมืองกิฟเฟนนะครับ โดยปกติเนี่ย dungeon ต้นไม้หรือว่า Battle of Yggdrasil เนี่ยจะสามารถลงได้สัปดาห์ละสองครั้งนะครับแต่ในสัปดาห์แรกเมื่อเซิร์ฟเปิดเนี่ยจะสามารถลงได้แค่ครั้งเดียวนะครับอันนี้เป็นการอ้างอิงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์เฟเยหนึ่งของไต้หวันนะครับ ก็พยายามลง dungeon ต้นไม้ให้ผ่านจำนวนชั้นมากที่สุดนะครับจะได้ พี เยอะที่สุดแล้วก็ได้รางวัลเยอะที่สุดนั่นเองนะครับโดยทุกๆห้าชั้นเนี่ยจะมีบอสเกิดมาให้เราฆ่านะครับแนะนำว่าในวันนี้ให้ผ่านสักสิบชั้นนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเราจะสามารถลงแบบดูโอได้ครับก็คือเป็นการลงดันต้นไม้แบบคู่ได้นั่นเองนะครับ โดยดันต้นไม้แบบดูโอเนี่ยจะสามารถลงได้แค่วันเสาร์กับอาทิตย์เท่านั้นนะครับแล้วก็ดันต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นโซโล่หรือดูโอเนี่ยจะลงได้แค่ตอน สิบโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเท่านั้นนะครับ ต่อมาตอนเลเวลสี่สิบห้าครับเราจะปลดล็อกในส่วนของตั๋วรายวันนะครับซึ่งเราจะได้ตั๋วรายวันเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ ใบต่อวันแล้วนะครับก็คือเพิ่มขึ้นจาก สอง วันแรกที่เราได้ตั๋วในการทำ quest รายวันเนี่ยแค่ หกสิบ ใบต่อวันนะครับ ซึ่งพอเราได้ตั๋วรายวันเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ ใบต่อวันเนี่ยก็จะมีโอกาสทำ quest ได้เพิ่มขึ้นต่อวันนะครับ และเมื่อตอนตัวละครมี base level สี่สิบห้าครับเราก็จะสามารถซื้อเครื่องประดับเลเวลสี่สิบห้าได้จากร้านค้านะครับโดยเข้ามาที่กระเป๋าแล้วเข้าไปที่ point ขวาบนนะครับแล้วก็เลื่อนแท็บมาที่ Unidentified Metal Shop นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเวอร์ SEA จะเป็นชื่อนี้หรือเปล่านะฮะโดยเราจะสามารถซื้อกล่องเครื่องประดับเลเวลสี่สิบห้าได้จำนวนสองกล่องนะครับราคากล่องละ ห้าแสน Eden Coin นะครับซึ่งเมื่อเปิดกล่องเครื่องประดับอันนี้นะครับเราจะสามารถเลือกเครื่องประดับได้เลยครับว่าต้องการใช้อันไหนนะครับ อย่าง Silver Ring เนี่ยก็จะเหมาะกับสายโจมตีกายภาพระยะใกล้ครับอย่างเช่น Knight Blacksmith Assassin นะครับเนื่องจากมันบวก Attack เพิ่มขึ้นตามค่า Strength นะครับ อันต่อมาจะเป็น Clip นะครับเป็นของสายเวทครับซึ่งมันจะบวก Magic Attack ตามค่า Int ของเรานะครับซึ่งก็จะเหมาะกับสายเวทมนต์อย่าง Wizard Priest หรือว่า Hunter Trap นะครับ ต่อมาเป็น Safety Ring นะครับซึ่งจะบวก damage กายภาพตามค่า Dex นะครับซึ่งก็จะเหมาะกับ Hunter สายเบิ้ลหรือว่า Hunter สายตีธรรมดานะครับ ต่อมาเป็น Ring นะครับซึ่งจะบวกค่า Attack ตามค่า Strength ของเราครับคล้ายๆกับ Silver Ring เลยนะครับก็จะเหมาะกับสายโจมตีระยะใกล้ที่อัพ Strength อย่างเช่น Knight บี เอส แล้วก็ Assassin นะครับ ต่อมาเป็น Earring นะครับคุณสมบัติคล้ายๆกับคลิปเลยนะครับก็คือจะบวกค่า Magic Attack ตามค่า Int ที่เราอัพไปนะครับซึ่งจะเหมาะกับสายโจมตีเวทอย่างเช่น Wizard Priest แล้วก็ Hunter สาย Trap นะครับ ต่อมาเป็น Necklace หรือว่าสร้อย Wis นะครับจะบวกค่า Max พี เพิ่มขึ้นตามค่า Wis ของเรานะครับซึ่งน่าจะเหมาะกับ Priest ที่เน้นความถึกในการลงดันนะครับแต่ช่วงแรกยังไม่ต้องเลือก Necklace ก็ได้ครับเพราะว่าเราควรเน้นฟาร์มให้เก่งๆก่อนน่าจะดีกว่านะครับ Priest ควรไปเลือกประดับคลิปหรือว่า Earring ก่อนดีกว่านะครับ ต่อมาเป็น Glove นะครับซึ่งบวกค่า Attack ตามค่า Dex ของเรานะครับโดย Glove นี้ก็จะเหมาะกับ Hunter สายเบิ้ลหรือว่า Hunter สายตีธรรมดานะครับ และสุดท้ายก็คือ Rosary นะครับซึ่งจะบวกค่า Attack ตามค่า Luck ของเรานะครับซึ่งน่าจะยังไม่เหมาะในการเลือกในตอนนี้ครับเพราะว่าไม่ค่อยมีอาชีพไหนที่อัพ Luck ในการเพิ่มค่าโจมตีนะครับ อีกหนึ่งระบบที่ปลดล็อกตอนเลเวลสี่สิบห้าก็คือระบบ Preset นะครับซึ่งระบบ Preset เนี่ยจะมีหลายส่วนเลยครับอย่างเช่นอันแรกเนี่ยจะเป็นระบบ Preset ของ Status นะครับซึ่งเราสามารถสลับ Preset ได้โดยการแค่สลับ Preset เป็น Preset ที่สองหรือ Preset ที่สามนะฮะแต่ว่าการเปิด Preset เนี่ยจะต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้นนะครับโดย Preset ที่สองจะต้องเสียตังค์ สองหมื่น ซีนีในการเปิดนะครับแล้วก็ Preset ที่สามเนี่ยจะต้องเสียตังค์ ห้าหมื่น ซีนีในการเปิดนะครับ ซึ่งการเปิด Preset เพิ่มแต่ละส่วนเนี่ยมันแยกกันนะครับสมมติว่าเราเปิด Preset สองอันในส่วนของ Status แล้วเนี่ยแต่ skill เนี่ยถ้าจะเปิดเพิ่มก็ต้องเสียตังค์อีก สองหมื่น นะครับ นอกจากนี้ก็ยังเปิด Preset เพิ่มในส่วนของของสวมใส่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเปิด Preset เพิ่มในส่วนของเฟืองได้ด้วยนะครับโดยระบบเฟืองนี่จะปลดล็อกตอนเลเวลห้าสิบห้านะครับ และอีกหนึ่งระบบที่ปลดล็อกตอนเลเวลสี่สิบห้าก็คือระบบขนนกนะครับหรือว่า Bird Feather นะครับโดยระบบนี้ครับจะให้เรามาใส่ขนนกในส่วนของรูปปั้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นโจมตีหรือว่ารูปปั้นป้องกันนะครับโดยในช่วงเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยจะเปิดแค่สองรูปปั้นนะครับแล้วก็ในแต่ละรูปปั้นเนี่ยจะใส่ขนนกได้จำนวนสามชิ้นนะครับ ซึ่งแนะนำว่าในแต่ละรูปปั้นเนี่ยควรใส่ขนนกที่เป็นพื้นหลังสีทองจำนวนสองอันแล้วก็ขนนกพื้นหลังสีม่วงจำนวนหนึ่งอันนะครับ คำถามก็คือเราจะหาขนนกพื้นหลังสีม่วงกับสีทองจากไหนนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนู อาร์ โอ Shop ครับ แล้วก็เข้าไปที่แท็บ Diamond Shop นะครับ เราจะสามารถซื้อกล่อง Large Freezer ได้ครับจำนวน ห้ากล่องครับ ราคากล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรฟ้านะครับ โดยหนึ่งกล่องนี้เมื่อเปิดออกมาเนี่ยเราจะได้รับขนนกที่เป็นพื้นหลังสีม่วงเนี่ยจำนวน สามสิบ อันเลยนะครับ เมื่อได้ขนนกที่ตรงสายอาชีพเราก็เอามาใส่ไว้นะครับ ในส่วนของนกอื่นที่ได้มาแล้วเราไม่ได้ใช้เนี่ยก็ให้ไปทำการย่อยนะครับ โดยเข้าไปที่กระเป๋าแล้วเข้าไปที่แท็บ Statue นะฮะ จะมีขนนกที่เป็นพื้นหลังสีฟ้าเนี่ยที่เราจะไม่ได้ใช้เลยครับ ให้เรากดไปที่ Broken Feather นะครับ แล้วก็เลือกขนนกที่เป็นพื้นหลังสีฟ้าเนี่ยย่อยไปให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ หรือมีขนนกที่เป็นพื้นหลังสีม่วงที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยก็สามารถเอาไปย่อยได้เช่นกันนะครับ เมื่อย่อยขนนกที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วครับ จะได้ขนสีขาวนี้มานะครับ ซึ่งสามารถนำไปแลกเป็นขนนกระดับสีทองได้นะครับ โดยสามารถแลกได้โดยที่เข้าไปที่ point ด้านขวาบนนะครับ แล้วก็เลื่อนแท็บมาที่ Statue Feather Shop นะครับ เราก็สามารถนำขนสีขาวจำนวน แปดสิบ ชิ้นเนี่ยไปแลกขนนกสีทองได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็สามารถแลกขนนกได้ที่เป็นทั้งสาย Attack แล้วก็สายป้องกันนะครับ ส่วนขนนกระดับสีทองอีกหนึ่งอันที่สามารถซื้อได้จากร้านค้าเลยก็คือให้เข้ามาที่ อาร์ โอ Shop นะครับ แล้วเข้าไปที่ Diamond Shop นะฮะ ซื้อขนนกอันนี้ได้เลยครับ ราคาชิ้นละ สามสิบ เพชรฟ้านะครับ สามารถซื้อได้แค่สัปดาห์ละ ห้าสิบ ชิ้นนะครับ และถ้าเราเก็บเลเวลจนถึง สี่สิบหก ในวันที่ สาม นะครับ ก็จะปลดล็อก Guild Skill ในส่วนของการอัพ Advanced Skill นะครับ ซึ่งเราจะสามารถอัพ พี วี อี Damage Boost ได้หรือว่า พี วี อี Damage Reduction ได้นะครับ ความหมายของ พี วี อี ก็คือการต่อสู้กับ monster ทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่นพวก monster ตาม map ต่างๆนะครับ mini boss monster elite หรือว่าบอส เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งก็คือ monster ทั้งหมดที่ไม่ใช่ player นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Advanced Skill พี วี พี เนี่ยจะอัพได้ตอนเวล ห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งต้องรอวันที่ สี่ ก่อนนะครับ ถึงจะอัพเลเวลจนถึง ห้าสิบเอ็ด ได้นะครับ ในส่วนการอัพ Advanced Skill เนี่ยใช้แต้มกิลกับใช้เงินค่อนข้างเยอะครับ ยังไงก็บริหารให้ดีด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการฟาร์มปกติทั่วๆไปแล้วนะครับ อย่างแรกคือการฟาร์ม Battle Time จนครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อวันนะครับ อย่างที่สองก็คือการทำหรือว่าดอง Daily Quest นะครับ เนื่องจากในวันถัดไปเนี่ยเลเวลจะอัพเป็น สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะดอง Daily Quest เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ เราสามารถดองได้ทั้งหมด หก quest นะครับ ประกอบด้วย quest เต้นนะครับ แล้วก็ quest Trial of White Wing Guild กับ quest Monster Trial เนี่ยที่ต้องไปตี monster นะครับ แล้วก็ quest Road View ที่เป็นการถ่ายรูปครับ quest Species Nature ที่เป็นการตกปลา แล้วก็ quest Advanced Monster Research ที่ให้ไปตี Monster Elite Mini Boss แล้วก็ Boss เอ็ม วี พี อย่างละหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดในวันก่อนเนี่ยเราไม่ได้ดอง quest มาเนี่ยเราก็มาดองในวันนี้แทนได้นะครับ เพราะ quest ที่ดองไว้เนี่ยเราสามารถดองได้แค่สาม quest เท่านั้นนะครับ ต่อมาระดับที่ สาม ก็คือการลงเอลฮามหรือว่าหอคอยสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้ได้ชั้นสูงที่สุดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับก็คือไปล่า mini boss ห้าตัวนะครับบอส เอ็ม วี พี ห้าตัวแล้วก็ไปล่า Elite Monster จำนวน ห้า ตัวนะครับโดย monster Elite ที่นำให้ล่าในวันนี้ก็คือ Elite Scalewalker ซึ่งอยู่ที่ดันเหมืองชั้นที่หนึ่งนะครับโดย Elite Scalewalker เนี่ยเจอเลเวลหกสิบสองนะครับเราต้องมาล่าตอนที่ตัวของเราเนี่ยมี base level สี่สิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับ ถ้าวันนี้เราเก็บเลเวลถึง สี่สิบเจ็ด นะครับก็ให้ไปตี Elite Monster ที่เลเวลต่ำกว่านั้นอย่างเช่นพวก Elite Metaler เลเวลห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งอยู่ใน map Bit of Desert นะครับหรือว่าตัว Elite ปลาหมึกเลเวลห้าสิบหกนะครับซึ่งอยู่ที่ดันบาบิลันชั้นที่สองนะครับ ทั้งนี้นะครับแม้ว่าในวันที่สามเนี่ยเราจะตัวละครเลเวลสี่สิบห้าแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถลง dungeon Helheim เพื่อหาเศษ blueprint ไป craft อุปกรณ์ได้นะครับเนื่องจากว่าต้องรอให้เลเวลสี่สิบห้าก่อนครับถึงจะสามารถลง dungeon Helheim ได้นะครับซึ่งก็คือเราจะสามารถลง dungeon Helheim ได้ในวันที่สี่หลังจากเปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ โดย dungeon Helheim เนี่ยสามารถลงได้วันละสองครั้งแต่ว่าทั้งสัปดาห์เนี่ยจะสามารถลงได้แค่แปดครั้งนะครับโดยเราจะลง dungeon Helheim เพื่อหาเศษ blueprint สำหรับ craft อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาวุธเสื้อผ้าคลุมแล้วก็รองเท้านะครับ โดยอุปกรณ์ตั้งแต่เลเวลห้าสิบขึ้นไปเนี่ยเราต้องหาเศษ blueprint จากการลง dungeon Helheim เนี่ยไปแลกแบบแปลนที่ เอ็น พี ซี แล้วก็นำมา craft นะครับ และนี่ก็เป็นไกด์แนะนำการเล่นในวันที่สามของเกม Ragnarok Origin หลังจากเซิร์ฟเปิดนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าตกหล่นในจุดใดไปขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับสำหรับใครที่กด Super Thanks ให้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ